สวัสดีครับวันนี้จะมาแนะนำชุดประแจแหวนข้างปากตายที่น่าใช้อีกชุดหนึ่งนะครับเป็นชุดจากแบรนด์ KINGTONY นะครับ KINGTONY นี้ พี่ช่างน่าจะรู้จักคุ้นเคยกันดีแน่นอนนะครับเป็น แบรนด์หรือยี่ห้อที่ผลิตเครื่องมือช่างคุณภาพอีกแบรนด์หนึ่งนะครับเรื่องคุณภาพก็คือ ช่างไทยไว้ใจได้นะครับเป็นยาวนานมาหลายสิบปีเหมือนกันที่อยู่กับคู่กับ ช่างไทยมานะครับคงรู้จักคุณภาพอะไรเขาดีนะครับตัวนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับ รายละเอียดต่างๆเกี่ยวกับชุดนะครับประแจแหวนข้างปากตายชุดนี้ชุด14ชิ้นนะครับมีประแจตั้งแต่เบอร์8จนถึงเบอร์24นะครับ1ชุด14ชิ้นนะครับ มีเบอร์อะไรบ้างนะครับจะประกอบไปด้วยเบอร์8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 19 21 22 24นะครับก็คือ เรียงมาตั้งแต่เบอร์8ถึงเบอร์10 17นะครับแล้วก็กระโดด18ไม่มีมี19นะครับแล้วก็กระโดดมา21 22 24นะครับตัวชุดประแจแหวนข้างของตัว KINGTONY ของเขาจริงๆเนี่ยมันมีหลายชุดเหมือนกันครับมีชุด8ชิ้นชุด11ชิ้นชุด14ชิ้นนะครับ14ชิ้นก็จะมีชุดเบอร์8ถึงเบอร์24เบอร์10ถึงเบอร์32หรือไม่ก็เป็นชุด26ชิ้นก็คือเบอร์ตั้งแต่เบอร์เล็กๆเบอร์6ถึงเบอร์32นี่ก็มีเหมือนกันชุดนี้ก็เป็นอีกชุดหนึ่งครับที่ เหมาะสำหรับช่างนะครับช่างที่ใช้งานทั่วไปนะครับผม ทีนี้ พัสดุ ซองของเขานะครับซองอะไรนี้เบื้องต้นก็คือซองเขาจะเป็นซองที่เป็นแบบ ข้างหลังจะเป็นใยผ้านะครับใยผ้าถ้าดูแล้วมันจะเป็นผ้านะครับแต่ว่าข้างหน้าเนี่ยมันไม่ใช่เป็นผ้านะครับมันเหมือนกับเป็นคล้ายๆ พลาสติกแข็งหรือพลาสติกหนาประมาณนี้นะครับถือว่าคุณภาพเขาโอเคเลยครับผมชอบมากเลยตัวนี้หนาหนาหนาๆกว่าที่เป็นแบบ ตัวที่เป็นประแจแหวนข้างทั่วไปที่ราคาต่ำกว่าพันในท้องตลาดเขานะครับ ตัวนี้เราขอมาดูคุณภาพของเขาสักเบอร์หนึ่งนะกันเป็นเบอร์17โอเค เรื่องคุณภาพของ KINGTONY นี่คือ หลายช่างนะครับช่างหลายท่านการันตีได้นะครับผมก็คือใช้งานถือว่าโอเคเลยนะครับผมก็เคยสอบถามข้อมูลช่างบางท่านนะครับเขาบอกว่า ยี่ห้ออื่นบางครั้งเนี่ยถ้าต่ำกว่าพันเนี่ยเวลาใช้กับตัวพวกหัวน็อตที่เป็นแบบหัวมันรูดๆหน่อยหัวมัน เสียหน่อยเงี้ยบางครั้งใช้แบบถูกๆไปอะหัวของประแจเขาอะมันจะหมุนไม่ได้ครับแต่ถ้าเป็นของแบรนด์เนี้ย ถ้าเป็นหัวรูดหัวน็อตรูด เป็นระยะหนึ่งหรือ แบบหนึ่งเนี่ยมันสามารถถอดออกได้นะครับถือว่าโอเคเลยความคงทนนี้ก็คือ ไว้ใจได้แล้วกันไว้ใจได้ถือว่าโอเคมาตรฐานถือว่า อู่มาตรฐานใช้งานก็มีเยอะแยะไปนะครับตัวนี้แบรนด์ KINGTONY เขาตัวนี้จะเป็นรุ่น หมายเลขรุ่นมันจะเป็น 1215MR นะครับ 1215MR เบอร์ 8 ถึงเบอร์ 24 นะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็นผลิตที่ประเทศไต้หวันนะครับ Make in ไต้หวันไม่ได้ไปที่ประเทศจีนนะครับส่วนใหญ่ที่เป็น KINGTONY ก็จะเป็นประเทศไต้หวันด้วยกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นลักษณะโอเคก็จะเป็นตัวประแจตัวอย่างเขาอันนี้ครับผมยกตัวอย่างมาเป็นเบอร์ 17 นะครับเบอร์ 17 ก็จะมี ตัว แบรนด์เขาครับ KINGTONY แล้วตามด้วยรหัสน่าจะเป็นรหัสตัวประแจเขานะครับแล้วก็ อีกข้างหนึ่งก็จะเป็นโครเมียมไวนาเดียมคือเกรดเหล็ก CRV นะครับเกรดเหล็ก CRV ก็เป็นยี่ห้ออีกยี่ห้อหนึ่งที่ถือว่าโอเคเลยนะครับผมในส่วนของตัวราคานะครับราคาชุดนี้ ก็ถือว่าราคาก็เอาเรื่องพอสมควรแต่ถ้า คุยกับความคุ้มค่าก็ถือว่าน่าจะโอเคครับอยู่ที่ 1,500 บาทขึ้นไปครับแต่ไม่น่าเกิน 2,000 อยู่ช่วงนี้นะครับอยู่ช่วงนี้ 1,500 ถึง 2,000 อยู่ช่วงนี้ครับไม่เกิน 2,000 ราคาในตามออนไลน์นะครับก็แล้วแต่ส่วนราคาที่แท้จริงเดี๋ยวผม แจ้งเดี๋ยวผมเอาลิงก์ของร้าน Lazada ไว้ใต้คลิปนะครับมาดูที่ราคาอ้างอิงที่ผมขายก็คือใช้ราคานั้นเลยนะครับหรือไม่ก็ท่านไหนที่ต้องการให้ ตัวนี้จะเป็นร้าน Lazada ของผมเองนะครับผมขายเองนะครับผมมารีวิวเองนะครับไม่ได้เอาของใครมานะครับแล้วก็ของที่ขายก็คือของที่รีวิวนี่คือของที่เอามาแนะนำให้ดูนี่ นะครับผมก็มั่นใจได้ตรงปกแน่นอนนะครับผม แล้วก็ตัว ร้าน Lazada เป็นร้านผมเองเนาะโอเคพอประมาณนี้ หรือไม่ท่านไหนต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือสามารถไปดูเครื่องมือช่างอื่นๆได้ในร้าน Lazada ผมได้เลยเนาะตัวนี้ก็เป็นตัว ประแจชุดประแจอีกชุดหนึ่งนะครับชุดที่ถือว่า น่าจะคุ้มค่านะผมว่าถ้าเฉลี่ยต่อตัวก็ประมาณ 1,800 1,000 ผมตีให้ 2,000 ถ้า 2,000 หาร 14 ก็ไม่เกิน150 บาท140 บาทต่อตัวนะครับก็ถือว่าคุ้มนะครับคุ้มตัวถ้าซื้อแยกตัวนี้ไม่ได้แบบนี้แน่นอนไม่ได้ราคานี้แน่นอนครับต่อตัวนี่มันหลักร้อยกว่าบาทตัวเล็กๆก็ร้อยเกือบ200ก็มีนะครับถ้าตัวใหญ่ก็ 200-300 เลยนะครับแต่ถ้าเป็นชุดเฉลี่ยแล้วก็ประมาณ130ถึง140 150อยู่ช่วงนี้ก็ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคานะครับผม พี่ช่างท่านไหนที่เคยใช้งานนะครับสามารถแสดงความคิดเห็นได้ว่ามันดีมันเสียหรือมันมีข้อจุดบกพร่องอะไรนะครับพี่ช่างที่เคยใช้งานก็น่าจะรู้ดีนะครับก็เพราะว่าเป็นผู้ใช้งานเองก็สามารถคอมเมนต์แนะนำได้ครับว่าชุดนี้เป็นยังไงเผื่อ มีท่านไหนที่กำลังตัดสินใจที่จะเลือกดูเลือกใช้นะครับว่า ชุดนี้เหมาะหรือไม่เหมาะเหมาะสมกับราคาไหมหรือว่ามันคุ้มหรือไม่คุ้มก็แสดงความคิดเห็นได้ครับผมโอเคท่านไหนต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมครับเดี๋ยวผมแจ้งเบอร์โทร ID Line ไว้ใต้คลิปเนาะไว้ได้ใต้คลิปแล้วก็สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ครับผมโอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ